สวัสดีครับ พบกับผมเฮียซ้งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ทีเด็ดฟุตบอลมันๆในวันนี้ เฮียอยากจะขอแนะนำ SAJ88 เว็บตรงระบบฝากถอนออโต้ มีแอดมินบริการตลอด 24 ชั่วโมง และที่สำคัญมีโปรโมชั่นให้ทุกยอดฝากสนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะครับ ไปกันที่คู่แรกนะครับ ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฟิออเรนติน่าจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอมโปลีคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 2 ทุ่มของค่ำคืนนี้นะครับฟิออเรนติน่าตอนนี้อยู่อันดับ 8 ลงเล่น 33 นัดมี 56 คะแนน ส่วนเอมโปลีอยู่อันดับ 19 นั่นคือรองบ๊วยของกัลโช่เซเรียอานะครับ ลงเล่นไป 33 นัดมี 25 คะแนน ผลงานล่าสุดของฟิออเรนติน่าเป็นการบุกไปเอาชนะกายารี 2-1 ส่วนเอมโปลีล่าสุดลงเล่นในเกมโคปาอิตาเลียบุกไปแพ้โบโลญญา 2-1 คู่นี้เจอกันล่าสุดเป็นเกมโคปาอิตาเลียนะครับ เกมนั้นเสมอกัน 2-2 ดวลจุดโทษเอมโปลีเอาชนะมาได้ เกมนี้ถือว่าคู่นี้ค่อนข้างจะมีแผลต่อกันอยู่นะครับ ดังนั้นมองว่าวันนี้เนี่ยฟิออเรนติน่าคงไม่ปล่อยผ่านวันนี้ให้ไปที่เจ้าบ้านฟิออเรนติน่า 1 เม็ดกินเต็มนะครับ คู่ต่อมานะครับในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสอองเช่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิวคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 2 ทุ่มของค่ำคืนนี้นะครับอองเช่เจ้าบ้านอยู่อันดับ 15 ลงเล่น 30 นัดมี 30 คะแนน ส่วนลิวอยู่อันดับ 7 ลงเล่น 30 นัดมี 53 คะแนน ผลงานล่าสุดของอองเช่เป็นการบุกไปแพ้นี้ 2-1 ส่วนลิวล่าสุดเปิดบ้านอัดโอแซ 3-1 คู่นี้เจอกันล่าสุดบ้านลิวเมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2024 เกมนั้นลิวชนะได้ 2-0 เกมนี้นะครับดูแล้วก็ไม่น่าพลาดนะสำหรับลิวนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าลิวชนะนะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปติด 1 ใน 3 นะครับที่แน่ๆเนี่ยคงเป็นอันดับ 2 ชั่วคราว ดังนั้นมองว่าวันนี้ลิวมาเต็มแน่นอนนะครับคู่นี้ให้ไปที่ทีมเยือนลิวนะครับ คู่ต่อมานะครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันโบคุมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูเนียนเบอร์ลินคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 2 ทุ่มครึ่งของค่ำคืนนี้นะครับ โบคุมเจ้าบ้านอยู่อันดับ 18 นั่นคือบ๊วยของบุนเดสลีกานะครับลงเล่นไป 30 นัดมี 20 คะแนน ส่วนยูเนียนเบอร์ลินอยู่อันดับ 13 ลงเล่น 30 นัดมี 35 คะแนน ผลงานล่าสุดของโบคุมเป็นการบุกไปแพ้ให้กับเวเดอร์เบรเมน 1-0 ส่วนยูเนียนเบอร์ลินล่าสุดเปิดบ้านเสมอสตุ๊ตการ์ด 4-4 คู่นี้เจอกันล่าสุดบ้านยูเนียนเบอร์ลินกลับเป็นโบคุมนะครับบุกมาเอาชนะไปได้ 2-0 เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2024 เกมนี้ถึงแม้ว่าโบคุมจะเล่นในบ้านนะครับแต่ช่วงหลังโบคุมฟอร์มแย่เหลือเกิน 4 เกมหลังสุดแพ้รวดนะครับดังนั้นมองว่าวันนี้ให้ไปที่ทีมเยือนยูเนียนเบอร์ลินชนะแน่นอนนะครับ คู่ต่อมานะครับในศึกลาลิก้าลีกของสเปนบียาร์เรอัลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอสปันยอนคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่ม 15 นาทีของค่ำคืนนี้นะครับบียาร์เรอัลเจ้าบ้านอยู่อันดับ 6 ลงเล่น 32 นัดมี 52 คะแนน ส่วนเอสปันยอนอยู่อันดับ 13 ลงเล่น 32 นัดมี 39 คะแนน ผลงานล่าสุดของบียาร์เรอัลเป็นการบุกไปแพ้เซลตาบิโก้ 3-0 ส่วนเอสปันยอนล่าสุดบุกไปเสมอกับบาเลนเซีย 1-1 คู่นี้เจอกันล่าสุดบ้านเอสปันยอนเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2024 เกมนั้นบียาร์เรอัลชนะได้ 2-1 นะครับ เกมนี้ถึงแม้ว่าบียาร์เรอัลจะเล่นในบ้านก็ตามนะครับแต่ก็ดูแล้วเอสปันยอนช่วงหลังเหนียวเหลือเกิน ดังนั้นคู่นี้ให้รองไปที่ทีมเยือนอย่างเอสปันยอนอาจจะถึงขั้นพลิกล็อกบุกมาชนะก็เป็นได้นะครับ คู่ต่อมานะครับในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนองจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของตูลูสคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 4 ทุ่ม 15 นาทีของค่ำคืนนี้นะครับนองเจ้าบ้านอยู่อันดับ 14 ลงเล่น 30 นัดมี 31 คะแนนส่วนตูลูสอยู่อันดับ 12 ลงเล่น 30 นัดมี 34 คะแนน ผลงานล่าสุดของนองเป็นการเปิดบ้านเสมอกับปารีสแซงต์แชร์แมง 1-1 ส่วนตูลูสล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับแรง 1-0 คู่นี้เจอกันล่าสุดบ้านตูลูสเสมอกันมา 0-0 เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2024 เกมนี้นองในบ้านได้เปรียบอยู่แล้วนะครับฟอร์มในบ้านถือว่าดีนะตูลูสช่วงหลังฟอร์มไม่ดีไม่ว่าจะในบ้านหรือนอกบ้าน ดังนั้นคู่นี้ให้ไปที่เจ้าบ้านนองนะครับ1เม็ดมีแน่นอน คู่ต่อมานะครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแวร์เดอร์เบรเมนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของซังเปาลีคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งของค่ำคืนนี้นะครับ เบรเมนเจ้าบ้านอยู่อันดับ 8 ลงเล่น 30 นัดมี 45 คะแนนส่วนซังเปาลีอยู่อันดับ 14 ลงเล่น 30 นัดมี 30 คะแนน ผลงานล่าสุดของเบรเมนเป็นการเปิดบ้านเอาชนะโบคุม 1-0 ส่วนซังเปาลีล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น 1-1 คู่นี้เจอกันล่าสุดบ้านซังเปาลีเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2024 เกมนั้นเบรเมนชนะได้ 2-0 เกมนี้เบรเมนในบ้านถือว่าค่อนข้างได้เปรียบนะครับฟอร์มช่วงหลังเบรเมนถือว่าค่อนข้างดุดังนั้นมองว่าวันนี้บอลไม่พลิกนะครับให้ไปที่เจ้าบ้านแวร์เดอร์เบรเมนนะครับ คู่ต่อมานะครับในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลียูเวนตุสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของมอนซาคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มของค่ำคืนนี้นะครับ ยูเว่เจ้าบ้านอยู่อันดับ 5 ลงเล่น 33 นัดมี 59 คะแนนส่วนมอนซาอยู่อันดับ 20 นั่นคือบ๊วยของกันโชเซเรียอาลงเล่นไป 33 นัดมีแค่ 15 คะแนน ผลงานล่าสุดของยูเวนตุสเป็นการบุกไปแพ้ปาม่า 1-0 ส่วนมอนซาล่าสุดเปิดบ้านแพ้นาโปลีไป 1-0 นะครับ คู่นี้เจอกันล่าสุดบ้านมอนซายูเวนตุสเอาชนะมาได้ 2-1 เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2024 เกมนี้ยูเวนตุสในบ้าน ดูแล้วก็ 3 แต้ม 100% อยู่แล้วนะครับแต่ประเด็นคือเม็ด 2 ต้องมาแต่เฮียก็มองว่าเกมที่ผ่านมาเนี่ย ยูเว่ตื้อมากนะครับยิงปาม่าไม่ได้ดังนั้นวันนี้ยิงขาดนะครับคู่นี้ให้ไปที่เจ้าบ้านยูเวนตุสนะครับ คู่ต่อมานะครับในศึกกันโชเซเรียอิตาลีอตาลันตาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลเช่คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 01:45 น.ของค่ำคืนนี้นะครับอตาลันตาเจ้าบ้านอยู่อันดับ 3 ลงเล่น 33 นัดมี 64 คะแนน ส่วนเลเช่อยู่อันดับ 17 ลงเล่น 33 นัดมี 26 คะแนน ผลงานล่าสุดของอตาลันตาเป็นการบุกไปเอาชนะเอซีมิลานมา 1-0 ส่วนเลเช่ล่าสุดเปิดบ้านแพ้โคโมไป 3-0 นะครับคู่นี้เจอกันล่าสุดบ้านเลเช่เมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2024 เกมนั้นอตาลันตาถล่มไป 4-0 เกมนี้อตาลันตาในบ้านพกฟอร์มที่ค่อนข้างดีนะครับต้องใช้คำว่าเริ่มจะดีนะเพราะว่า 2 เกมหลังสุดของอตาลันตาเอาชนะทีมแกร่งมาได้อย่างโบโลญญาแล้วก็มิลานนะครับแล้วไม่เสียประตูด้วยดังนั้นมองว่าวันนี้ 2-0 สำหรับอตาลันตาเป็นเรื่องง่ายมากๆเลยคู่นี้ให้ไปที่เจ้าบ้านอตาลันตานะครับ คู่ต่อมานะครับยังอยู่ในกันโชเซราอิตาลีนาโปลีจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโตริโนคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 01:45 น.ของค่ำคืนนี้นะครับ นาโปลีเจ้าบ้านรั้งอันดับ 2 เป็นรองจ่าฝูงลงเล่น 33 นัดมี 71 คะแนน ส่วนโตริโนเนี่ยอยู่อันดับ 10 นะครับลงเล่น 33 นัดมี 43 คะแนน ผลงานล่าสุดของนาโปลีเป็นการบุกไปเอาชนะมอนซามา 1-0 ส่วนโตริโนล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะอูดิเนเซ่ไป 2-0 นะครับคู่นี้เจอกันล่าสุดบ้านโตริโนนะครับเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2024 เกมนั้นนาโปลีชนะได้ 1-0 เกมนี้นาโปลีในบ้านค่อนข้างได้เปรียบมากๆนะครับส่วนโตริโนเองเกมนอกบ้านก็ยังไม่ค่อยชัวร์นะแต่ประเด็นคือวันนี้นาโปลีต้องเอาเม็ด2ซึ่งช่วงหลังเนี่ย นาโปลียิงไม่ขาดนะครับดังนั้นคู่นี้เนี่ยให้รองไปทางฝั่งทีมเยือนนะครับโตริโนวันนี้น่าจะแพ้แต่ไม่ขาดนะครับ คู่สุดท้ายนะครับในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสโอลิมปิกมาร์เซย์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแบรสต์คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 01:45 น.ของค่ำคืนนี้นะครับ มาร์เซย์เจ้าบ้านนะครับตอนนี้ อยู่อันดับที่ 3 นะครับลงเล่น 30 นัดมี 55 คะแนนส่วนแบรสเนี่ยอยู่อันดับ 9 ลงเล่น 30 นัดมี 44 คะแนน ผลงานล่าสุดของมาร์เซย์เป็นการเปิดบ้านถล่มมงเปลิเย่ไป 5-1 ส่วนแบรดล่าสุดเปิดบ้านแพ้อาร์ซีลองไป 3-1 คู่นี้เจอกันล่าสุดบ้านแบรดนะครับมักเซบุกมาถล่มไป 5-1 เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2024 เกมนี้นะครับมักเซในบ้านโหค่อนข้างดีเลยนะครับแต่แบรดนอกบ้านไม่แย่นะครับดังนั้นมองว่าวันนี้แพ้ชนะไม่น่าเกิน 1 ลูกให้รองไปที่ทีมเยือนแบรสนะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในค่ำคืนนี้สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งนะครับทีเด็ด 10 ทีมสำหรับค่ำคืนนี้นั่นก็คือฟิออเรนติน่า ลีล ยูเนียนเบอร์ลิน เอสปันยอน นอง แวร์เดอร์เบรเมน ยูเวนตุส อตาลันตา โตริโน และสุดท้ายแบรสนะครับ อย่าลืมนะครับหากชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันและใครอยากสนับสนุนเฮียซ้งให้ได้ทำคลิปแบบนี้กันต่อไปสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างสำหรับ SAJ88 เฮียขอฝากให้ทุกท่านไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณครับ